สาวนุ่นนะคะ
โอ้ยระวัง
มานั่งคู่กับพ่อเนี่ย
โยมมายาหน่อย
ระวังเด้อระวังเด้อ
สุขสันต์
จับ
เนี่ย
อ่ะแม่แม่
เลี้ยงดึงเค้กเข้าไปใน ป้าอย่าฉีกป้าอย่าฉีกเอาไว้ทำใส่เค้ก
เดี๋ยวค่อยใส่จานนะคะ
มองข้างในใช่ว่ามีตังค์มีแบงค์20นะ
ลีลาอยู่หน้าสิ
ลีลาอยู่นะ ตาย หน้าอุตะจะได้อยู่นะ จะได้
ทั้งพ่อทั้งลูกนะ
ปูให้ปู
สองคน
ผูกให้ปูอ่ะผูกให้ปู
โอ้ยเยอะมาก
โอ้ยแบงค์เทาแบงค์เทาออกแล้วแบงค์เทาออกแล้ว
ไอ้
จ้าลูก
ใหญ่
เท่าแก่ใหญ่คือเลิศเท่าแก่ใหญ่
ไอ้จะได้
โอ้แม่พี่อยากผูกเหรอคะ
ลูกสาว
พี่อยากผูกได้เหรอคะเดี๋ยวให้ยาผูกให้เนาะ ให้ยาผูกให้นะคะ
จะได้ยืมใช้ด้วยค่ะ
ของแม่เท่าไหร่ของแม่เท่าไหร่20 บาท
มีอะไรให้หรอกมีสองขาสองแขนให้ทำมาหากิน
แม่ก็ดาวแม่โคให้หนู
นี่ไงแม่เอาแม่โคมาให้มันสิแม่
ลูกก็เอาเงินมา
ไอ้
กินร่ำรวยร่ำรวย
ไอ้ที่บอกล่ะไอ้ที่บอกอยู่ไหนไปเอามา อยู่ในตู้เย็นมีเอามาให้แล้ว เออที่เราบอกคุยกันไปเอามาไปเอามา
หน้าโต๊ะจะกินโต๊ะไทยนะ
เอาเงินในนั้นแหละใส่ก็ได้เงิน
แม่แม่ไปเล่นกับพ่อเร็ว
เพราะอะไรนะ นึกพูดว่าอะไร
ใครไม่มีเงินซื้อข้าวพัน มาเอาได้นะ2-3 หมื่นใครมาค้าหมดอด
วันนี้นั่งรอกินเค้กนะ
เอามายืมซะก่อน เอามายืมซะก่อนยืมผูกแขนก่อนได้ไหม
มาได้
โอ้ยยาติดถอยไอ้หนอ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เนี่ยเอาไปให้
เสิร์ฟอะไรสองคนนั่นน่ะสาวเสิร์ฟ บ้าน สามคน
ของเจียมสาวเสิร์ฟ
สามคนน่ะ
นี่ออกก่อน
นั่งเดี๋ยว
ดูหลานสามคนนู่นน่ะ
นั่งลง
อ่ะนั่งลงเออ
ฟางอยู่
ได้ยัง
แหน่ผูกแขน อะไร อะไร ย่าจะผูกแขนให้ไหม
กินร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง
ไม่ ปูนึกยังไม่ได้ผูกมา มา
โอ้กี่ผูก
อ๋อผูกเจ้านะคะ ฝั่งนี้ก็ผูกเจ้า
เจ้าแล้วนะวัน
เจ้า
เจ้า
เจ้าก็อยากได้เหมือนกัน หนูให้ยาผูกให้ให้ยาผูกให้
นี่อ่ะ กีทากีได้แล้วกีทา
อะไรไอติมนะไอติมเอามายาผูกให้มา ติมมา
อ่ะแม่มันให้แม่ผูกให้หนู
มาไหน
กินไปให้ยาผูกให้ก่อน
นะคะเรียนเก่งๆนะคะ
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
นั่นมันด้วยกันนั่นล่ะ
มาได้ไอติม
เกิดมาเกิดมา
เกิดยาผูกแขนให้เร็ว
นั่งดีๆนั่งดีๆแอปเปิลบินนั่งดีๆนั่งดีๆ
อายาผูกให้ด้วย
สรุปว่ามันเป็นงานวันเกิดใคร
ได้สองข้างเลย
ให้เรียนเก่งๆนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ
สวัสดีค่ะก่อน
ไหนไอติมไอติมได้เยอะไหม
เดี๋ยวได้ช่วยให้
ได้
มายาผูกยาผูกให้ยาผูกให้ยาเนยผูกให้เอามายาผูกให้
ไม่กระตร
ใจแต่ยาผูกด้วย
ได้แล้ว
ได้แล้ว เรียนมีพ่อว่าอย่าง
โอ้
ได้แล้ว
ได้แล้วสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะก่อน
จากก่อนนักเรียนเร็ว
จุ๊บยังไงจุ๊บยังไง
เออ ไม่เดือนดูดูดู
นู่นมันไม่ออก
จุ๊บยันเด็กก่อนจุ๊บยันเด็ก
จุบยันเด็กด้วย
จุ๊บยาจุ๊บยา เอากูก่อนกูก่อนกูก่อนนี่กูได้ตังค์เยอะ
บอกรถแม่โคยัง
ไหนรถไมคโครไหนดูรถ
เออ
เออมันยกไม่ได้
อุ้ยมาทั้งเค้กเลย
เค้กเลย
โอ้ย
จับภาพได้ด้วย
รถแมคโครนี่มันต้องเป็นของผมเพราะว่าคันที่ผมย่านผมเป็นเซียนสีฟ้ามันดี
โคจะมึงโถหมัว อะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เนี่ย วิชาติได้แบงค์อะไรอ่ะ แบงค์อะไรอ่ะ เฮ้ ตัวหน้าดู ไปหาตังค์ไปหาตังค์ หาตังค์ก่อนมานี่ อุ้ย อันนี้ไม่ให้กินนะ
ให้กินอยากกินก็หยิบเอาสิมันเป็นเค้กชิ้นเด้อ
ที่ไหน
มันเป็นเค้กชิ้น มันมีหูอยู่
น่ากินน่ากินน่ากิน
เฮ้จำสีเค้ก
เอาไหมเนี่ย
เออเอา เอาเบิ่ง
รับยังไหมอ่ะ
น่ากินน่ากิน
บ้านโฮบะเค้กไง
น่ากินน่ากิน
เค้กยังถอดป่ะ
เอาไปนี่อร่อยไหมเนี่ย
เค้กมันเป็นเค้กชิ้นนี่
เอาไปเอาแม่
ไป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 พวกพ่อก่อน นู่นนู่นชาติมานู่น นู่นชาติมาแล้วนู่นไอ้นู่น ชาติมาแล้ว
เอาไปให้พ่อ เอาไปให้โอน
ให้ใคร
ให้ใครก็ได้
อะไรนะ มันยังเค็มก็บอกเลย
งดอยู่
เอาไหม
พี่ชาติพี่ชาติโอ้ยพี่ชาติได้แบงค์อะไรวะ โอ้
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อมีงานมีการ
เออ เอานักสาวสันเอ้ย ถูกต้อง
เอ็งไปขอ
อะไรน่ะ
กินน้ำ
เค้กอันนี้ช็อกโกแลตแล้วนะมันเสีย
โอ้
กลับ กลับกลับด้านกลับกองกลับกลับกอง กลับกอง
นี่เหรอ
เออจ้า อ้าวคุณก็พูดเองสิ
นี่เอานี่ไปให้คนต้องผูกแขนให้คนแบบ
ไป
เอาไปคนต้อง
เอาอันนั้นมาตัดดีๆสิเนี่ย
เออ
อยากกินอันนั้นน่ะ
ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน